ท่านจะได้สั่งสมบุญใหญ่ ดังนั้นแล้วรักษาใจให้ผ่องใส พยายามค้ำทวีความปลาบปลื้มปิติของเราให้ล้นพ้นใจของเราเลยทีเดียว ดังนั้นเป็นเปรียบเสมือนเปรียบประดุจภาชนะของที่จะรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดเกิดขึ้นในอีกสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้ช่างภาพที่อยู่ในแนวกลางนะครับ ขอความกรุณานะครับ ได้ออกจากแนวกลางนิดนึงนะครับ ช่างภาพจะชมกันจะได้บันทึกภาพประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ
ก็เรียนสาธุชนทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะอย่าได้เพิ่งใส่บาตรนะคะ รอสัญญาณจากพิธีกรก่อนนะคะ
ก่อนที่เราจะได้ตักบาตรนั้นก็จะมีการกล่าวคำอธิษฐานจิตจบทานกันก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้ตักบาตรพร้อมเพรียงกันนะครับ และในช่วงนี้ให้ทุกท่านนึกถึงบุญใหญ่ นึกถึงบุญใหญ่ที่พวกเรากำลังจะได้สั่งสมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งคณะสงฆ์ที่มาเป็นเนื้อนาบุญก็ได้นิมนต์มาจากจังหวัดลำปางของเรานี่นะครับ เรือนห้าร้อยวัดเลยทีเดียว ดังนั้นแล้ววันนี้เราก็ให้ทัศนาด้วยความปลาบปลื้มปิติ ทัศนานุสริยะหรือการเห็นอันเป็นมงคลการเห็นอันประเสริฐคือการเห็นนะครับ พระภิกษุสงฆ์และสามเณรผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมตามธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราทอดทัศนานุสริยะด้วยความปลาบปลื้มปิติว่านี่คือภาพ สุดท้ายในวัฏสงสารนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งใส่บาตรนะครับ ให้ทุกท่านนะครับนั่งลงก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่บาตรนะครับ ให้สมกับที่รอคอยของพวกเรานะครับ ที่จะได้สั่งสมบุญใหญ่ในวันนี้อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ และเราก็จะได้ร่วมกันบันทึกภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งกับภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งใส่บาตรนะครับ รอฟังสัญญาณ